อ๊อฟของของอ๊อฟเดี๋ยวเราหาหนังกระติกให้ ดีป่ะพี่พาดของอ๊อฟเป็นหนังกระติกดีป่ะ
ชีวิต ชีวิต
โถ่
ใช้อะไร
เฮ้ยแต่เดี๋ยวปืนมาแล้วคืนนี้เอามาแล้ว
ไม่นี่ของน้องนัทนี่เป็นปืนเลยปืนเท่มากแต่ว่าจับกระบอกแล้วด้ามชี้
โอเค
เอาหวยหมดเลยเหรอ เอาหวยหมดเลยเหรอ
มีฉันกับพระแพงอ่ะที่ไม่ห่วย
ไอ้อะไอ้อะไอ้
ไอ้อะไอ้อะไอ้อะรอด้วย
ไปแล้วก็ขึ้นเอาไอ้เนี่ยเอา iSpank ขึ้นไปบนเวทีเปิด แล้วเอาไม้จ่อ
เออแควคู่ เออทำไมเราไม่ใช้ สามจี ให้เป็นประโยชน์อ่ะ
ระวังมันจะไปกดปุ่มอื่นแล้วก็แบบเมนูเปลี่ยน
เฮ้ยเรามีอันนี้นี่
เขาอ่ะ
งงงงงง
เขาเพิ่งมาไม่ต้องเปลี่ยน
ลูปไหนพี่
วัยรุ่นถอย
นี่มันมีนี้ด้วยนะ
วัยรุ่นถอย มันไม่ดัง เปิดเสียงดังเลย
อ๋อไอเนี้ยก็มีป่ะ
ตกหมอน
นี่อัพโหลดมาไม่เหรอ
เออเล่นดิ
<laughs> เท่ดี
ขโมยซาว
ใช้ให้เป็นประโยชน์
ระเบิดดิ
มันไม่มันไม่ดังไงคือคือเจาะไมค์แล้วก็ยังไม่ดัง
ระเบิด
เหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ซาวอันไหนพี่
เอาออกมาเป็น
ครับ สบายมาก
วางแล้วก็ทำเป็นซีน ภาพครับเวลาทำภาพตรงนี้
นิว
เอ่อภาพเปลี่ยนตรงนี้ข้างบนเปลี่ยนเป็น time code จะได้เช็ค time ได้เปลี่ยนตรงนี้จะทำแล้วพาดดูว่าพาดเดี๋ยวเท่าไหร่
จ้ะ
แล้วหาทำทำที่เครื่องนู้นพอเอา
อ๋อ ของพี่เลยสิบวิ
เอาไอ้เนี้ยวาง เดี๋ยวนะ
โยนเข้ามาเลย
น่าจะสามสิบอันนี้เดี๋ยวลองวางดู น่าจะยาวอยู่
อ่า
อ่าประมาณ
อ๋อสามสิบ
สามสิบวิพออยู่แล้ว
กด กดไหม
ไม่ไม่คือพาดก็เอาไปวางได้ใช้ได้เลย
เดี๋ยวเพลงพัชชาเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวคนนี้เฮ้ยอะไรวะ
อ๋อโอเคครับ
เดี๋ยวเพลงพัชชาเดี๋ยวพี่ฝากไว้กับแมนเลยเลยกันนะเออเดี๋ยวพัชชาคุยกับแมนหน่อย
ค่ะ ได้ค่ะ
เล่นยังไงวะ
จ้ะ
ไม่ชัวร์ไงก็เรื่อง
มันยังไงกดปุ่มนี่เหรอ
นี่กดกดเลยจิ้มเลย
เอาละ ฮัลโหล
คือกำลังสนุกเลยของหนูว่าเมื่อกี้ ลำโพงมันใหญ่กว่า
มี มีลำโพงด้วยเฮ้ยอย่า
มาแล้วเร็วเร็วเอานะเอานะเอานะ
พี่เอาที่ไหนตลาดเหรอ
ก็เนี่ยครับ นี่นะเข้าอันนี้แล้วเข้า jingle
ดังกว่านี้
ลูก
เฮ้ยพอละพอละพอละ
อ๋อ
ฟังเพลงหน่อยเพราะว่า
ทำอะไร
อ๋อโอเค อ่าโซโล่